ครับมาพูดถึงเรื่องของชัยนาทฮอร์นบิล
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นทีมแรกในปีนี้ที่ได้เปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนฟุตบอลพอสมควรว่าเพราะว่าตั้งแต่เกมแรกศึกโตโยต้าไทยลีก
ครับ ครับผม
ที่เขาเปิดบ้านเสมอกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์
อืมก็
นะครับ
แยกทางกับทาง มามิชนะ
ครับดาโกมามิชเป็นโค้ชชาวโครเอเชียนั่นเองนะครับ
ครับ อืมก็หลายคนก็สงสัยตรงจุดนี้นะครับว่าเพราะอะไรเพราะว่าเตรียมทีม pre-season มาสองเดือนเศษนะ
ครับ
แล้วก็คัดสรรมาจากกุนซือแบบโอ้โหจากหลายโปรไฟล์อะนะครับจนมาได้ทางมามิชเนี่ยเป็น
อ่า
head coach
ครับ
ก็มีกระแสข่าวนะครับวันนี้เหตุผลลึกๆนะครับของการแยกทางก็คือเป็นเรื่องของทัศนคตินะครับหรือนโยบายบางอย่างที่ไม่ได้ตรงกับบอร์ดบริหารก็เลยทำให้แยกทางไปคือ
ครับ อ่า
ก็ทำให้ดูบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง
อืม
รวมกับเหตุผลเรื่องของครอบครัวเขา
ก็บวกกันนะก็ก็ถือว่าแยกทางกันไปแบบมีหนึ่งแต้มอ่ะไม่ได้เสียหายแมตช์แรกก็ไม่ได้แพ้แต่ว่าพูดถึงเฮดโค้ชใหม่ดีกว่านะครับทางบอร์ดบริหารของชัยนาทเองเนี่ยนะครับเขาก็มีการเปิดเผยนะ
ครับ ครับ ก็
บอกว่ายังอยู่ใน list ระหว่างไทยก็ได้
ครับ
ต่างชาติก็ได้นะครับแต่ไทยถ้าอยู่ในข่ายก็แว่วๆมามีชื่อของ น้าช่วยอยู่ใน list ด้วย
อืม แต่ว่าแมตช์ต่อไปกระดานโค้ชอ้วก
ครับ
ที่คุมชัยนาทชุด บี
อ่า
ก็เข้ามาคุมทีมไปก่อนนั่นเองนะครับ
ครับโค้ชอ้วกวรกรวิจารณ์ณรงค์ก็คุ้นเคยกับทางบอร์ดบริหารแล้วก็นักเตะของชัยนาทฮอร์นบิลเป็นอย่างดี
ครับ
นะครับในจุดนี้ก็น่าสนใจถ้าน้าช่วยมาจริง นะครับก็น่าสนใจอีกแบบเพราะว่า เคยเปรยๆเหมือนกันว่า
ครับ
ชัยนาทเป็นสโมสรหนึ่งที่เขาไม่เคยคุมแล้วเรียกว่า มีความท้าทายอยากให้สโมสรแห่งนี้ เป็นทีมที่โดดเด่นในไทยลีกให้ได้
อ่า แล้วถ้าเกิดโจทย์ตอบโจทย์ว่าชัยนาทต้องการเฮดโค้ชที่ ต้องพาทีมหนีตกชั้น
อ้าวโห
เรียกว่าสเปค
น่าจะเข้าแก๊ปพอดีเหมือนกัน
สเปคนี่ตรงความต้องการพอดี
ครับและที่สำคัญยังมีลูกศิษย์ก้นกุฏิ
ครับ
อย่างดิยุบีรัม
อ่า
รอนายอยู่หรือเปล่า
ครับผม
<laughs> อันนี้น่าสนใจนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลครับ